ซึ่งจริงๆแล้วมัน
แต่มันห้ามไม่ได้ด้วยยุคโซเชียลอ่ะถึงเราจะพูดเรื่องเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ อืม
ซึ่งเข้าใจแบบเดียวกันเนี่ยแต่ว่าคนน่ะมันจะมีคนที่คิดนอกกรอบ
ใช่ ใช่หวานไม่จำเป็นต้องอธิบายอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ออกไปอ่ะถึงคุณพูดชัดแค่นี้ก็จะมีคนที่เขาอยากด่าเขาก็ด่าอยู่ดี
ก็ด่าอยู่ดีเพราะว่า haters gonna hate ค่ะ
เออเข้าใจ ถูก
คนไม่ชอบบางทีมันเจอปุ๊บคนมันไม่ชอบขี้หน้า
เออ ถูกมันไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
ก็คือคนไม่ชอบ คือเราพูดตรงไปคนก็ด่าแต่คือบางเรื่องอ่ะถ้าคนอื่นพูดตรงได้จริงบ้างไม่จริงบ้าง
อืม อืม
เราก็พูดตรงได้เหมือนกัน
แล้วมันเราอยู่ในยุคโซเชียลเนี่ยยุคที่ทุกคนมีนิ้วที่จะพิมพ์แล้วออกสู่สายตาคนอื่นได้ใช่ป่ะเมื่อก่อนน่ะมันไม่มีทางที่เราจะว่าศิลปินคนหนึ่งแล้วคนอื่นแบบเห็นด้วยหรือแบบมาแบบเห็นข้อความเราไม่มีทางยุคนี้มันแบบทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกการศึกษา
อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกภูมิปัญญาสามารถคุยเรื่องเดียวกันบนบอร์ดเดียวกันได้
ค่ะ
ฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่มันจะแตกต่างอะเออ
ไม่แปลกค่ะ ก็
อืมจริงๆแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไง
แล้วแต่ รู้ค่ะแล้วหวานไม่ได้ต้องการให้ทุกคนมาเข้าใจหวานใน
อืม อืม
ปึ้งเดียวหรือมาต้องมาอะไรกับหวานอะไรเงี้ยแบบค่อยๆดูไปว่าอะไรที่มันจริงอะไรที่มันไม่จริงอย่างเรื่อง
อืม
แม่ตามไปทุกคนทุกแห่งเนี่ย
อืม
ก็2 ปีก็พิสูจน์แล้วว่า
อืม
จนเพื่อนหวานเพื่อนใหม่ๆหวานหรือเพื่อนเก่าๆหวานก็ยังมาถามหวานแบบ
อืม
แม่มึงตามเมื่อไหร่วะ หวานก็เลยแบบว่า
อืม
กูก็ไม่รู้อ่ะก็แล้วแต่เขาจะว่าไปแล้วกัน
อืม อืม
แต่เราถูกตัดสินไปแล้ว
อ่า
ในเมื่อเราถูกตัดสินไปแล้ว แล้วเราจะไปแก้เราต้องแก้ยังไงอ่ะ
อ่า
หวานไม่ได้อยากแก้แต่ว่าถ้ามีจังหวะมันก็ต้องพูด
เราก็แค่พูดในมุมของเราอืม
หวานพูดในมุมของหวาน
อ่าเข้าใจ
ไม่ผิดเพราะว่าทุกคนยังมีสิทธิ์พิมพ์ในสิ่งที่ตัวเองคิดเลยหวานก็มีสิทธิ์ที่จะ
อ่าก็พูดในสิ่งที่เราเป็น
พูดเพราะมันเป็นเรื่องของหวานหวานไม่ได้พูดเรื่องของคนอื่นหวานพูดในมุมของหวาน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ แต่คนอื่นมาพูดในเรื่องของเราในแบบที่รู้มาเสี้ยวหนึ่ง
ถูกต้อง ในแบบที่เขา เสี้ยวหนึ่งซึ่งเราก็ไม่โทษเขาหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้มาอยู่ในโลกของเราเขาเป็นใครก็ไม่รู้แต่เขารู้เรื่องของเราแล้วเขาตัดสินเราไปแล้วแต่ข้อหนึ่งคือหวานหนึ่งเรียนรู้จากเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเราไม่ควรไปตัดสินคนอื่น
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ อ่า เข้าใจ เออ อ่า
เพราะเราก็ไม่ชอบให้คนอื่นมาตัดสินเราเหมือนกันใช่ค่ะ
มาตัดสินเราอืม
เรื่องมันก็
เป็นอย่างนี้นี่เองอืม
เป็นอย่างนี้แหละ แต่ดีแล้วค่ะเพราะว่าหวานว่า อะไรที่เป็นของเรามันก็เป็นของเราอะ
อ่าถูกต้อง